皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะคะทุกคน แต่ว่าทุกๆอย่างในเกมเนี่ยจะสุ่มเปลี่ยนกันไปหมดเลยนะคะ ค่อนข้างแหลกเลยตอนนี้แป๊บนึงนะ ก็คือทุกๆอย่างในเกม ใช่ ใช่ ทุกคนได้ยินเสียงแก๊สไหมคะตะกี้ตอนเปิดคลิปมาเนี่ย เสียงแก๊ส แล้วทุกคนเจอ <laughs> ทุกคนเห็นในนั่นไหม เนี่ยดูดิ เฮ้ย เดี๋ยว สุ่มอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย ชิบหายละ เป็นโคตรยากเลย ทุกคน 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 <laughs> โอ้ เพนอะเพนนี่แท้ทัว ลองตัดไม้ดูสิ โอ้ยโอ้ยได้ไม้เหมือนกันอู้ก็ดีก็ดีก็ดี ไม้คริมสันใช่ไหม ใช่ ทุกคนได้เสียงแก๊สไหม เรากลัวจังเลยอะเร็ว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 เฮ้ยอย่ามาทางนี้นะลูก เราอยากเปิดกรงตายของไม่ตกอะทุกคน คือเราแบบ กลัว เพราะมีโอกาสสูงที่เราจะตาย เฮ้ย เจอตัวแล้ว อย่า ไม่เห็นฉันใช่ไหม เอาล่ะ แต่เราทำเตียงด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามีขนแกะ นี่ได้เตียงนอนแล้ว <gasps> เดี๋ยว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 เราขุดอะไรตะกี้โต๊ะคราฟเหรอ โต๊ะคราฟเหรอ แป๊บหนึ่ง แป๊บนะ ไอตัว อ๋อ สุ่มแบบนี้เลยนี่ว่า เฮ้ย อ๋อ นี่นะคะ คือตอนนี้เราอยู่ในเวอร์ชันล่าสุดของเกม Minecraft ก็คือ 1.20.1 นะคะ ทุกคนก็ นี่เลย มันจะมีระบบใหม่นะคะ นี่เรียกว่าอะไรนะ trim ใช่ไหม เนี่ย trim อันนี้เหมือนเป็นอะไรอะ เอาไว้ทำมันนั้นหรือเปล่า แบบเปลี่ยนลวดลาย ชุดเกราะ คือเราไม่รู้อะทุกคนว่า Minecraft ตอนนี้แบบอัปเดตไปไกลมาก มากแบบตะโกนอะมากอะ แล้วแบบโอ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอะ เดี๋ยวนะ อ๋อ แฟนทอม แฟนทอม ไอเราก็ตกจุย แสดงว่าถ้าอยากได้ของดีเราต้องพยายามทุบโต๊ะคราฟบ่อยๆนะฮะ <laughs> นี่ พอรู้อย่างนั้น ผมก็ทำโต๊ะคราฟจำนวนมหาศาล เฮ้อ เห็นไหม จะเต็มตัวละชุดเกราะเหล็กทุกคน เลิศไม่ไหว ชิบหาย อันนี้ขุดไม่ได้อะไรเลย โอ้ เราสามารถทำที่ขุดเหล็กได้นะฮะ ตอนนี้ นี่ อีอี ได้ทอง วิได้ดาบ เออ มีอาหารละ เลิศ ไม่อดตายครับ หมู่บ้าน NPC อยู่ตรงนี้นะฮะ มันไม่แปลกเว้ย ไอ้ที่แปลกคือตรงนั้นน่ะเดะ <laughs> เฮ้ย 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 ถือว่าดีนะ วิ emerald ต้อง8ก้อนเราสามารถเอาไปแลก นี่อะไรเอ่ย โอ้ มีป้ายแขวน เฮ้ยเท่อะเป็นระบบใหม่ถูกไหม เป็นแบบของเวอร์ชันนี้ใช่ไหม เป็นป้ายแขวนไม้ birch นะคะ โอ้ วิ การมาเล่นอันนี้ก็ดีนะ คือเราแบบได้สุ่มทุกอย่างเลยอะเราได้รู้ว่าเฮ้ยเกมอะมันแบบอัปเดตไปไกลถึงขนาดนี้แล้วนะ กับการที่เราเล่นแค่คลิปเดียวใช่ไหมทุกคน มันก็แบบ เฮ้ย what โอ้เสียงเหมือนผีเลย เฮ้ยเรากลัว <laughs> แป๊บนึง พูดยังไม่ทันจบ ช็อกซะก่อนเมื่อกี้ คือแบบ เราก็ได้มาเจอสิ่งใหม่ๆที่แบบถูกสุ่มไปเรื่อยๆอ่ะทุกคน สิ่งใหม่ๆที่อยู่ในเกมอ่ะ ก็ได้รู้จักกับมันนะคะ เพราะเอาความจริงเลยคือเราตามเกมไม่ทันแล้วอ่ะ แค่เวอร์ชันแบบ 1.19 หรือ 1.18 เราก็ค่อนข้างที่จะงงแล้ว แต่เรามาเจอเนี่ย ดูดิ ตอนนี้คือ 1.20 คือมันอัพอะไรมาเยอะมากที่มันแบบ ปกติจะไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ คือมันจริงๆนะ แล้วมันก็ ไม่รู้เรื่องเลยฮะ <laughs> เศร้าอ่ะ เราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ชิบหายตัวอะไรเนี่ย มันคือตัวอะไรอ่ะ สวัสดีครับ ว้ายมันแย่งแล้วนะว้าวว้าวตัวอะไรว้าย ร่างปลอม นี่อันนี้ตัวจริง ชิบหาย ไม่ใช่ ตัวไหน โอ้โห ไม่ใช่ละ มันตัวจริงหมดเลยนี่หว่า แต่แค่ตีไม่ได้หรอ ชิป บอสใหม่เหรอ ไม่ใช่บอสดิ พวกตัวธรรมดาแหละ มันชื่ออะไรอะ อะไรไม่รู้แต่โคตรน่ากลัวว่ะ ผมโคตรกลัวเลย เสียงอะไรตก เรายังไม่มี หินเลยอะทุกคน เออ ผิดผิดผิด น้องวัว หนูมีอะไรพี่บ้างไหมจ๊ะ เฮ้ยน้องวัวได้อะไรนี่ เฮ้ยอะไรอะ Touch flower เอ้า ทุบเราหายไปเลย น้องไม่นะ <laughs> แล้วเราก็ โอ้ ตรงนู้นมีวัด เตียง อุ้ย ไม่ไหวว่ะ เรากลัวว่ะ เราขอเกมดูนะ ไม่ไหวจริงๆ เพราะเรารู้สึกว่าในอนาคต ข้างหน้าที่เราเจอน่ะ มีอะไรอีกมาก ใช่ อุ้ย แต่ด้วยความสงสัยเนี่ย ขออนุญาต แป๊บนึง เราเอาของซ้ำมาขุดได้นี่หว่า ไม่มีอะไร อะไรอีก สโนว์ ไม่ได้อะไรเหมือนกัน เสียดายวะ เนี่ย glowstone dust เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรมันเยอะแยะ ตัดไม้เพิ่มนะ เพราะว่าเราอยากทำโต๊ะคราฟ เราก็ทำอีกสัก เท่านี้ อู้ ว้าว ว้าว รวย ได้ละ นี่คือสิ่งที่เราต้องการเว้ยทุกคน เพราะเราอยากจะทำขวาน อันนี้ทิ้งเลย ซ้ำซ้ำ โอ้ เหมือนกันแค่เปลี่ยนสี โอ้ คอนกรีต ได้เศษทอง เฟอร์นัส ได้อะไร เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว เราเคยเห็น เราเคยเห็น มันโจมตีไหม สวัสดีครับ เฮ้ย มันโจมตีด้วย สวัสดีครับ ตรงนี้มีชักเกอร์ด้วยล่ะ เฮ้ย มันไม่ใช่ชักเกอร์แบบชักเกอร์ตีได้ อ๋อ มันโจมตีแค่ตัวที่มันตี น้องอย่าพึ่งลูก น่ารักอ่ะ แต่น่ากลัวด้วยนะ เป็นตัวใหม่ใช่ไหม เราเพิ่งไปดูมาเลยแก คือเราไปศึกษามานิดนึง ดูคลิปเดียวจบนะ <laughs> ดูแบบเร็วๆ เพราะว่าเราอยากรู้ว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้าง ถ้าเขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันสลับไปหมดใช่ไหม รวมถึงพวกม็อบ ก็คือสลับกันเกิด สุ่มเกิด แสดงว่าบนนี้เนี่ย อาจจะมีวัว <laughs> เดี๋ยว เอ้ย ตกเลย ไม่ เราจะบอกว่าบนนี้อาจจะไม่มีไอ้ชักเกอร์ก็ได้ แล้วก็มีวัวแทน แล้วก็มีพ่อค้าขายของ อ๋อ ยะโฮ ด้านบนนั้นมีอะไรไหม ทุกคนเราว่าจะซื้ออะไร ลอง glowstone ไหม เผื่อทุบแล้วได้ของดี เอาแคคตัสแล้วกัน ลงทุนไง เคียงอะไรได้บ้างวะ ถ้าไม่ได้ของดีนะลุง โอ้ย ซื้อมาก็ลืมดูเลยว่าไม่มีทราย สุดยอด เว้ยนี่ทุบไม่ได้หรอ น่าทุบไม่ได้ เอาหายล่องหนอีก ล่องหนโชยอีก ออกหน่อย มาเลยครับ อะไร เออ เออ โอ้ย เจ็บ จี๊ด โอ้โหเธอ โอ้ย เจ็บจี๊ดเลย ชิบหายโดดก็ยาก หึได้อะไรอ่ะ ไม่มีอะไร เออ ทางไหนดีวะ อยากไปเรือ เรือใช่ไหมที่มีของดี มานี่ก่อนแล้วกัน เอ๊ะ เอ๊ะ น้องเป็น fairy ใช่ไหม ชื่ออะไรอะแอลลี่เหรอ ชื่ออะไรวะ ตัวอะไรวะ เคยเห็นอะ ไม่รู้ว่าตรงนี้ไม่มีอะไรวะ ไปที่เรือดีกว่า เรือใช่ไหมที่มันมีอะไร หรือเปล่า หรือผิดที่วะ ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย เรื่องดีเอ็นดีเอ็น จึ๊บ อุ้ยโย เกือบตุย กลับมาเจอวัวใหม่เลย แรงมาก ฉันขึ้นก่อน ขึ้นไม่ได้อีก โอ้โห ไม่มีบล็อก จะขุดขึ้นก็ไม่ให้บล็อกมา ครับ เอาละครับ ไป ไป ถึงแล้วใช่ไหม ถึงแล้วใช่ไหม ใช่ ปัญหาครับ คำถามต่อไปครับ ผมจะไปตรงนั้นยังไงอะ ครับผม โอ้ยไม่ได้บล็อกอีก เฮ้ย สแลบ สแลบ อะไรนะบันไดเหรอ โอเค น่าจะได้อยู่ทุกคน นี่แค่ขุดบันไดเว้ย ถือว่าดี พออยู่มั้ง อุ้ยเสียดายวะ โอเค โอ้ถ้าไม่พอนี่แบบ เอ้ยไม่พอว่ะ แต่ใกล้เคียงแล้วกัน โอเค อยู่มุมนี้เราเห็นเลยนะคะว่าอะไรเกิดอะไรบ้าง ถึง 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 เหลืออีก เหลืออีก โอเค โอเค ถึงจริง ขุดนี้ก็จะได้สแลบ เออ เออ อีก เอาอีก สแลบ สแลบ ไม่พอ จิบ What ซอมบี้ใจแอน มันชื่ออะไรอะ บ๊อบปะ โอ้โห โคตรน่ากลัวปะ <laughs> ดีนะไม่อยู่ด้านล่าง เดี๋ยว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  เดี๋ยวนึง เราว่าเราข้ามสิ่งนี้ควรที่จะขุดมาแต่แรกเว้ย โอ้โห เพชรทั้งตัว นี่ก็ได้ไม้อีก โอ้โห ของดีๆมีก็ไม่ขุดเนาะ เอาดี บ้า โอ้ เครียด โอ้ย หัวมังกรไม่ได้อะไรเลย เครียด มา ลงไปข้างล่าง เอ๊ะ หรืออยู่ด้านบน ด้านล่างเนาะ นี่ใช่ไหม yes โอ้ มาทำไมอ่ะ ในกล่องไม่มีอะไรเลย ทุกคน อ่ะ ช่างมันอย่างน้อยมาเพื่อเอาอีไลทรา กับบล็อกเพชรนะคะ จำนวนมหาศาล เอาล่ะ ได้เวลาบินลง สู่ ผืนน้ำ เฮ้ย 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 ตกใจ เฮ้ย พี่กลิน พี่กลิน เฮ้ย เอาอีกละ เสียงอะไรไม่รู้อีกละ อุ้ย น่ากลัวชิบหาย ปลอดภัย ปลอดภัยเลยเหรอ ปลอดภัย ปลอดภัยจริงเหรอ ไม่คิดอย่างนั้นเลยวะ โอ้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาคราฟของกันนะฮะ เราก็จะปิดคลิปนะ นี่ โอ้โห ได้เพชรโคตรเยอะ ครบปะ เนี่ย เฮ้ย ครบอ่ะ แล้วก็ดาบ แล้วก็ ที่ขุด เสียงรอบตัวมันไม่ค่อยน่ากลัวเลย แล้วก็ เอาไม้ใหม่ เอาไม้หาย ใส่ก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็เอาไม้มาต่อ ทำเป็นสติ๊ก แล้วก็เอาไปทำเป็นขาอะไรวะ ขวาน อือหือ โอ้โห ขุดแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว ลืม เอาละ หมดการผจญภัย โอ้ มันแบบ ค่อนข้างยากนะคะ เอาจริง เพราะว่าทุกอย่างมันสุ่มไปหมด แต่ว่าบางทีมันก็ง่ายนะ ถ้าสมมติเราไปรู้หลักว่าแบบอะไรมันได้อะไรอ่ะ เพราะมันจะให้ของคล้ายๆกันมา เนี่ย เสียงแก๊สอ่ะ เอาเสียงตัวอะไรตายวะ ใช่ไหม เมื่อกี้เห็นมีตัวอะไรตายตรงเนี้ย แก๊สเหรอ ไม่รู้อ่ะทุกคน แต่โคตรน่ากลัวเลย โอเค งั้นก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ใครที่ชอบหรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะ ใครอยากจะทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลยนะ บ๊ายปุย